สุจริตสาม สุจริตสามนี่ เป็นธรรมะที่สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเราทำสุจริตสาม ให้สุจริตทั้งสามอย่าง จะทำให้สติปัฏฐานสี่นี่บริบูรณ์ สุจริตสามนี่ พระพุทธเจ้า ครั้งมาโปรด พระราชบิดา ครั้งแรกที่แสดงธรรม ให้พระเจ้าสุโธทนะฟังก็แสดงเรื่องสุจริตสาม ในขณะบิณฑบาต ยืนอยู่ บิณฑบาต พระเจ้าสุโธทนะ วิ่งมา ตัดหน้าที่ตามนั่นแหละว่าทำไมไม่บิณฑบาตก็เลยแสดงเรื่องสุจริตสามให้ฟัง บรรลุโสดาบัน จากนั้นวันต่อไปก็ เข้าไปฉันในพระราชวัง พระพุทธเจ้าก็แสดงเรื่องสุจริตสามอีก พระเจ้าสุโธทนะก็บรรลุเป็นพระสกิทาคามี แสดงเรื่องเดิม สุจริตสามนี่สำคัญมาก ถ้าทำดีๆนี่ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ก็โพชฌงค์เจ็ดก็บริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ วิชาและวิมุตติก็บริบูรณ์ สุจริตสามคืออะไร หนึ่งกายสุจริต สองวจีสุจริต สามมโนสุจริต กายสุจริตก็คือ การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามสามอย่างนี้เรียกว่ากายสุจริต ส่วนวจีสุจริตก็คือ การไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อสี่อย่างนี้เรียกว่า วจีสุจริต ส่วนมโนสุจริตก็คือ หนึ่ง ไม่โลภอยากได้ของคนอื่นคือไม่โลภจนเพ่งเล็งเอาของผู้อื่น ไม่โลภ ไม่เพ่งเล็งเอาของผู้อื่น เรียกว่าอนภิชฌาความไม่โลภ สองไม่พยาบาท ไม่จองเวร ไม่คิดทำร้าย เรียกว่าไม่พยาบาท ภาษาบาลีเรียกว่าอพยาบาท สามมีสมาธิิ นี่มโนสุจริต สามอย่างก็คือ พูดง่ายๆหนึ่งก็คือไม่โลภ สองไม่พยาบาทไม่ปองร้ายผู้อื่นและสามมีสมาธิ ธรรมะสามอย่างนี้สำคัญ พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า สุจริตสามเนี่ยเป็นเหตุให้ สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งกายสุจริต หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ย ที่จริงก็คือศีลห้าข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสาม ถ้าในอริยมรรคองค์แปดก็คือ สัมมากัมมันตะ บางทีเรามองศีล ก็ศีลห้านั่นเองแล้วมันจะสำคัญยังไงเนี่ยตัวสำคัญ เพราะว่าบุคคลจะละกิเลสได้ก็คือ ถ้าสรุปวิธีปฏิบัติก็คือ ไม่เพิ่มกิเลสเข้าไป เจริญแต่กุศลขึ้น มันในวัฏปฏิโมกข์นะไม่ทำบาปทั้งปวงนะไม่เพิ่มกิเลสเข้าไป ทำกุศลให้ถึงพร้อม สองอย่างถ้าทำสองอย่างนี้จิตก็ขาวรอบ ถ้าเรามีกายสุจริตในกิเลสเนี่ยมัน ไม่รับการตอบสนองมันก็จะค่อย เหือดแห้งหายไปและจะทำลายได้ในสุด เช่นกายสุจริตข้อแรกหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ อย่างเช่นเราโกรธขึ้นมา อยากทำร้ายอยากจะฆ่ามนุษย์หรือสัตว์หรืออยากเบียดเบียนเนี่ย เรื่องหน้าของพยาบาทหรือโทสะ ถ้าเราเป็นผู้ประพฤติในสุจริตนะ ยังไงเราก็ไม่ฆ่านะไม่เบียดเบียนนะ กิเลสที่เกิดขึ้นในใจมันก็เพียงแต่เกิดขึ้นเฉยๆเมื่อเราไม่ตอบสนองมันมันก็ ไม่ได้อาหารมันก็ดับไป การที่เรารู้ทันว่ากิเลสเกิดขึ้น แล้วก็ดับไป ขณะที่เราไม่ตอบสนองมันนะ มันจะเสียพลังงานนะเรียกว่ามันจะ หมดเรี่ยวแรงมันจะเล็กลงพูดง่ายว่ามันจะกำลังมันจะลดลง แต่สติเราจะเกิดขึ้น นะ การที่เราไม่ฆ่านะมีสตินะคือคิดอยากจะฆ่าสัตว์อยากจะเบียดเบียนสัตว์ เรานึกถึงสุจริตสามนึกอ้าว ไม่ได้แล้วพระเจ้า ท่านให้ประพฤติสุจริตสามเราจะไม่ประพฤติทุจริต นี่มีสติขณะนั้นสติเกิดเมื่อสติเกิดสมาธิก็เกิดปัญญาก็เกิด ถ้าเราประพฤติ สุจริตอย่างเช่นไม่ฆ่าเนี่ยมันก็เป็นการ ไม่ตามใจกิเลส เมื่อกิเลสไม่ถูกตามใจมันก็เหี่ยวแห้งไป มันก็ไม่มีกำลัง ส่วนสติสมาธิปัญญา ศีลสติสมาธิปัญญาก็ พอกพูนขึ้นเห็นไหม อย่างเช่นข้อไม่ลักทรัพย์ก็เหมือนกันข้อที่สอง ถ้าคิดจะลัก <coughs> เกิดโลภะเกิดขึ้นละ ถ้าเรายึดมั่นในกายสุจริตมันไม่ลักของใคร โลภะก็เกิดขึ้นแล้วก็เห็นแล้วก็ดับไป มาอีกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเราไม่ลักแน่นอนเมื่อเราตั้งมั่นอย่างนั้น กิเลสไม่ได้รับการตอบสนองมันก็จะค่อยหัดแห้งหัดแห้งหัดแห้งไป ในสุดถ้าเราประพฤติ สุจริตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เมื่อกิเลสมันไม่รับการตอบสนองไม่พอกพูนมันก็จะเล็กลงนะมันติดลบไปเรื่อยๆ แต่ศีลก็จะเกิดขึ้นสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้น ในที่สุด เมื่อกิเลสไม่รับการตอบสนองมันเล็กลงเล็กลงหมดเรี่ยวแรงในวันหนึ่งแล้วก็ ทำลายมันได้ด้วยอำนาจของ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลขึ้นไป สกิทาคามีมรรคสกิทาคามีผลขึ้นไปไปเรื่อยๆถึงนาคามีเรือหันนะมันจะละไปตามระดับของมัน ข้อสามไม่พูดผิดในกามมันจะคิดพูดผิดในกาม ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน พอพูดผิดในกามเนี่ยกรรมหนักทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อน เป็นกลุ่มใหญ่เลยครอบครัวแล้วก็เดือดร้อนเป็นกรรมหนัก ถ้าเรามีสติแล้วเราจะประพฤติกายสุจริตเราไม่ตามมันนะ เพียงแต่มันมีราคะหรือมีโลภะอยากจะได้ อยากจะได้คนนั้นมาอยู่ด้วยหรืออยากจะไปละเมิด เอาของแล้วของหวงคนอื่นขึ้นมาเนี่ย มันคิดขึ้นมาในใจเรารู้ทันมันก็ดับคิดอีกรู้ทันก็ดับในที่สุดมันไม่รับการตอบสนองก็เหือดแห้งหายไป ศีลเราก็เกิดขึ้นสติสติปัญญาเกิดขึ้น เนี่ยเห็นไหมว่าแค่ พูดแค่กายสุจริตนะ เราจะเห็นทิศทางแล้วว่า ถ้ากิเลสไม่ถูกตามใจเนี่ยมันจะค่อยลดลงลดลงลดลงนะ ถ้าถูกตามใจจะเพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นบางคนน่ะ โกรธ ตอนแรกๆหรือว่าตอนเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่นก็โกรธเล็กน้อย พอ อายุเยอะขึ้นก็โกรธบ่อยเข้าบ่อยเข้า ความโกรธเลยมากขึ้นมากขึ้นทับถมมากเป็นวสีเลยทีนี้อะไรกระทบก็โกรธอะไรกระทบก็โกรธ กลายเป็นคนแก่ขี้โกรธขี้บ่นไปนิดหน่อยก็โกรธ เพราะอะไรเพราะเราตามใจกิเลสมากมันก็พอกพูนมากเราตามใจกิเลสก็คล้ายว่ารับเอากิเลสเข้ามาในใจนั่นแหละ มันก็ทับถมขึ้น แต่ถ้าเราไม่ตามใจนะมัน สมมติโกรธขึ้นมาเรารู้ทันไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์ อย่างนี้เป็นต้น โกรธมารู้ทันมันดับไปรู้ทันดับไป เมื่อเราไม่ตอบสนองมันจะได้นิสัยใหม่นะนิสัยที่จะไม่โกรธ อะไรมากระทบเราก็จะไม่โกรธกระทบก็จะไม่โกรธในสุดเราไม่โกรธมันก็จะหายไปหายไปเลื่อนอย่างนี้นึงก็หายไปนะ กิเลสจะไม่ตามมัน เนี่ย แต่เรามั่นคงในสุจริตอย่างอันนี้วันนี้พูดอธิบายเฉพาะกายสุจริตเนี่ยเราจะเห็นทิศทางในการเอาชนะกิเลส ทำไมพระโสดาบันบรรลุแล้ว บรรลุธรรมแล้ว ท่านกล่าวไว้ว่าเกิดไม่เกินอีก7 ชาติ ถึงนอนเล่นอยู่ไม่ทำอะไรก็บรรลุแต่ภายใน7 ชาติไม่ต้องทำกรรมฐานก็บรรลุ เพราะอะไร เพราะพระโสดาบันน่ะท่านมีสติอัตโนมัติแล้ว พอท่านมีศีลมั่นคงสมมติว่า ท่านคิดจะไปฆ่าสัตว์เกิดขึ้นนะโกรธจะไปฆ่าสัตว์สติมาเลย สติมาแล้วความโกรธดับ พยาบาทดับท่านก็ไม่ไปฆ่า แต่ไปลักทรัพย์สติก็มาเลยคล้ายๆว่าเผลอไปคิดนิดนึงสติก็มาแล้ว เมื่อสติมากิเลสมันดับดับดับไปการละเมิดศีลก็ไม่มี นั้นกิเลสของพระโสดาบันเมื่อเกิดขึ้นนี่สติท่านมันระลึกรู้ทันเอง มันก็ดับไปดับไปเมื่อกิเลสไม่รับการตอบสนอง กิเลสมันก็เหือดแห้งลดลงลดลงลดลง ส่วนศีลสติสมาธิปัญญาท่านก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันเป็นอัตโนมัติแล้ว เมื่อท่านไม่เพิ่มกิเลสไม่ตอบสนองเข้าไปท่านมั่นคงในศีลนะ มีสติอัตโนมัติอะไรเกิดมาถ้ารู้ทันมันดับรู้ทันมันดับกิเลสก็ลดลงลดลงในวันหนึ่งท่านก็ จะบรรลุสกิทาคามีขึ้นไป เห็นไหม เราเห็นว่าทิศทางของกิเลสเนี่ย ถ้าเราไม่ตามใจมันมันจะลดไปเองเหมือนกับพระโสดาบันนะถึงนอนอยู่ เล่นอยู่ไม่ทำกรรมฐานไม่ได้กี่ปีไม่ใช่กี่ปีไม่ได้กี่ชาติท่านก็ต้องบรรลุ เพราะอะไรเพราะท่านไม่พอกพูนกิเลส โกรธมาจะไปฆ่าสัตว์ท่านรู้ทันความโกรธไม่ตอบสนองมันก็ลดลงลดลงนะ เตือนศีลแล้วก็บริบูรณ์ขึ้นสมาธิบริบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเองอัตโนมัติ ถึงวันหนึ่งท่านก็บรรลุเป็นสกิทาคามี เมื่อถึงพระสกิทาคามีเนี่ยสติท่านยิ่งเร็วขึ้นนะเผลอนิดหน่อยเผลอปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวก็รู้ทันดับเผลอปุ๊บรู้ทันดับรู้ทันกิเลสเกิดขึ้นไม่ได้ เกิดขึ้นได้นิดหน่อย เมื่อกิเลสมันครอบงำใจไม่ได้กิเลสไม่เข้ามาทับถม พระสกิทาคามีน่ะกิเลสไม่มาทับถม มีแต่กุศลเกิดขึ้นเกิดขึ้นมันก็เหือดแห้งเหือดแห้งเหือดแห้งไป ด้วยอัตโนมัติน่ะ วันหนึ่งท่านก็บรรลุอนาคามี เมื่อบรรลุอนาคามีสติก็สมาธิโอ้โหสมาธิยิ่งตั้งมั่นน่ะกิเลสเนี่ย แทบจะเกิดไม่ได้เลย เหมือนกันน่ะมันก็ช่วยเหือดแห้งเหือดแห้งไปในสุดแล้วก็บรรลุพระอรหันต์ นี่คือทิศทางการปฏิบัติ พระเจ้าจึงบัญญัติสุจริตสามเนี่ยให้เราประพฤติสุจริต ท่านว่าสุจริตสามเนี่ย ถ้าประพฤติบริบูรณ์เนี่ยทำให้สติปัฏฐานสี่เนี่ยบริบูรณ์ ไม่ใช่ธรรมะตื้นๆนะ ถ้าเราประพฤติเข้มแข็งจริงๆในกิเลสนี่ รับรองเลย ยังไงก็แพ้เรา อย่างเช่นการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม เรียกว่ากายสุจริตเนี่ย เราพูดได้เข้มแข็งในกิเลสเกิดขึ้นมาในใจเราจะให้เราไปประพฤติทุจริตทางกายเราไม่ไป กิเลสไม่รับการตอบสนองมันก็หลบไป มันก็เลียวลงเลียวลงแห้งตายไป ชนะกิเลสได้แน่นอน ในกายสุจริตในการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามก็คือศีลห้าข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ส่วนใน อริยมรรคองค์แปดก็คือสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลายสัมมากัมมันตะเป็นอะไร คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามอันนี้เรากล่าวว่าสัมมากัมมันตะเห็นไหม มันอยู่ใน อริยมรรคองค์แปดในข้อสัมมากัมมันตะ ถ้าคนไหนไม่ประพฤติกายสุจริต กลับไปประพฤติกายทุจริต ศีลห้าก็พร่อง อริยมรรคองค์แปดก็ขาดไปข้อหนึ่งข้อสัมมากัมมันตะเมื่อไม่มีศีลสัมมากัมมันตะไม่มี อริยมรรคองค์แปดก็ไม่ครบองค์มันโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลก็ เป็นไปได้ยากหรือไม่ได้เลย เพราะมรรคไม่บริบูรณ์ สุจริต3วันนี้พูดให้ฟังแค่กายสุจริต กายสุจริตก็คือ1การไม่ฆ่าสัตว์2ไม่ลักทรัพย์3ไม่พูดผิดเป็นกาม ให้เรารักษาให้เข้มแข็ง สมควรเจอละ